เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรม ที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รับพระราชทานฉันเพล ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามสี่รูป และวัดสะเกศสี่รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ ประจำทั้งกลางวันกลางคืน ในเวลา หกนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตามลำดับ รับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูป รับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูป และประโคมย่ำยามกำหนดร้อยวัน ซึ่งการประโคมย่ำยามเป็นการบรรเลงดนตรีไทยในงานพระราชพิธีพระบรมศพหรือพระศพ เป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศ และเป็นสัญญาณการบอกยามหรือเวลาให้ทราบกำหนดเวลา การปฏิบัติหน้าที่ประกอบด้วย วงสังแตร และวงปี่ไฉนกลองชนะ